ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ สองเล่ม นะครับ เรียกว่าเป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับความยาวรวมด้าม เก้านิ้วนะครับ เป็นมีดยุบกลาง ตอนต้น นะครับด้ามไม้เออด้ามงาฝักไม้นะครับ และก็ด้ามงาฝักงานะครับ ความสวยงามวันนี้นะครับ เรามาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับนะครับเล่มแรกนี้นะครับมีดยุบกลางนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดยุบกลางก็จะถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ แหวนรัด กลั่นมีดตรงนี้นะครับ เป็นนาคนะครับ แล้วก็แหมเงินนะครับเจ็ดเก้า นะครับ บางเล่มก็ไม่ บางเล่มก็ห้าเจ็ดอะไรอย่างนี้นะครับแต่บาง เล่มก็ เจ็ดเก้านะครับ นี่นะครับดูแหมนะครับเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับนะครับ ทำมาจากเครื่องนะครับ แล้วก็ฝีมือการเชื่อมนะครับ ต้องปราณีตละเอียดอ่อนแบบนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ เผื่อท่านใดนะครับไปบ้านญาติบ้าน พี่น้องนะครับไปเจอนะครับ เขาจะปล่อยนะครับก็ให้สังเกตแบบนี้นะครับ อาจจะได้ไม่ ราคาไม่สูงนะครับ นะครับ จับได้เลยนะครับถ้าแบบนี้นะครับฝีมือปราณีตทำมาจากเครื่องนะครับ ลานเงินลานทองนะครับ แล้วก็ดูที่ไม้นะครับนี่นะครับสังเกตนะครับ ไม้จะต้องเป็นไม้พยุงนะครับ แล้วก็มีรอยเหี่ยวรอยย่นอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ คราบไคลเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับนะครับ เรียกว่าเอาไว้บนหิ้งอะไรอย่างนั้นนะครับบนหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชานะครับ ในห้องพระอย่างนั้นนะครับนี่นะครับ เก็บรักษานะครับนี่ นี่นะครับแหมเงินนะครับ สวยงามนะครับ ไม้ก็เก่านะครับนี่ไม้เก่าก็ต้องมีรอยเหี่ยวรอยยุบอย่างนี้นะครับ นะครับ ความยาวรวมด้าม เก้า นิ้วนะครับเฉพาะใบ นะครับห้านิ้วนะครับ แล้วก็มาดูภายในกันนะครับนะครับ ชมความสวยความงามภายนอกแล้วนะครับนะครับนี่นะครับ ก็ ภายในก็ให้ดูสังเกตอย่างนี้นะครับความเก่าความแห้งนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ดู นี่นะครับ ฝีมือปราณีตแบบนี้นะครับนะครับการเหลา นะครับไม้อย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับรอยเชื่อมอย่างนี้นะครับจุดสังเกต นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นะครับ เมื่อเรียนรู้เข้าใจแล้วนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองได้แล้วนะครับค่อยบูชานะครับ นะครับอย่ารีบด่วนบูชานะครับ นะครับบูชาไปแล้ว เราจะต้องตัดสินใจด้วยตัวของเราเองนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับแบบนี้ลายน่องสิงนะครับ ลายน่องสิงนะครับ ศิลปะ การตอกลายนะครับ ลายน่องสิงนะครับ ฝีมือก็ยังไม่ปราณีตแบบนี้นะครับมียุบกลาง ตอนต้นนะครับ นี่นะครับรอยตอกก็ยังบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวให้เราเห็นกันนะครับใช้สิ่วตอกนะครับ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในร่องอย่างนี้นะครับนะครับบางคนก็เรียกว่าในร่องเลือดอย่างนี้นะครับ ก็ให้สังเกตนะครับรอยคลื่นๆอย่างนี้นะครับ การตอก เซาะด้วยมือนะครับนี่นะครับลายกนกดอกไม้ เถาวัลย์สวยงามนะครับนะครับ เป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับรอยกบสายเหล็กนะครับ การสร้างที่ถูกกรรมวิธีนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เขาตีขึ้นมาแล้วก็ใช้กบทำให้เรียบนะครับ แล้วก็ขึ้นแฮนด์เมดนะครับตอกลายนะครับนี่นะครับ นี่นะครับในร่องนี้นะครับคราบไคลเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับนะครับ นะครับ ปิดขึ้นคืนเห็นไหมครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ <coughs> นะครับการเข้าคลั่งก็แน่นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับชุดเดียวกันสีเดียวกันอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ เฉพาะใบนี้ห้านิ้วนะครับยาวรวมด้าม เก้านิ้วนะครับท่านที่สนใจนะครับ นะครับก็ ตัดสินใจด้วยตัวเองได้แล้วก็ โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับนี่นะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับมีเล่มนี้นะครับฝีมือการการตอกลายอย่างนี้นะครับ ฝีมือของช่างฉิมนะครับ เรียกว่าคู่บารมีนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับตอก ให้กับทางวัดประจำนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ท่านที่สนใจก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่ก็เรียกว่าสุดยอดนะครับ นี่นะครับเป็นมีดยุคเดียวกันนะครับ นะครับก็จะเป็นนาคนะครับแหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้นะครับนะครับ แม้เงินอย่างนี้นะครับนะครับดูรอยเชื่อมอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ด้ามงานะครับด้ามงาฝักงานะครับเล่มนี้นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับเก้านิ้ว <coughs> อาจจะขาดนิดหน่อยนะครับเซนสองเซนนะครับก็ถือว่า เก้านิ้วนะครับนี่นะครับ เพราะว่ามีดหลวงพ่อเดิมนั้นจะไม่เป๊ะนะครับขาดบ้างเกินบ้างนะครับ นี่นะครับ งานะครับ ลั่นลาวแบบนี้นะครับนะครับ นี่นะครับด้ามงาฝักงานะครับนี่สวยงามนะครับ แม้เจ็ดเก้านะครับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับลูกศรปองอ้อยก็ชัดเจนนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นเงินนะครับนะครับนี่นะครับ เส้นเล็กๆนี้นะครับเป็นเงินนะครับ <coughs> นี่นะครับงาอาสวยนะครับฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับโทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ <coughs> นี่นะครับ ฉ่ำเลยนะครับ งาถูกจับถูกใช้บ่อยๆนะครับนะครับ นี่นะครับเจ้าของเขาเก็บรักษาอย่างดีนะครับถูกใช้งานนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับงาเก่านะครับโล่งโปร่งอย่างนี้นะครับนะครับ ภายในเก่านะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เราก็มาดูนะครับบนใบมีดกันนะครับก็เหมือนกันนะครับ นะครับลายน่องสิง ฝีมือช่างชิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับในร่องนี้นะครับเล่มนี้นะครับสามร่องนะครับบางคนก็เรียกสามร่องเลือดนะครับ หนึ่งร่องสองร่องสามร่องนะครับ นี่นะครับกระหนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับนะครับดูครับ เหล็กออกขาวๆเหลืองๆนวลๆอย่างนี้นะครับ เหล็กผสมมวลสารอาถรรพ์หลายอย่างนะครับ นะครับ นี่นะครับในร่องนี้เราก็ต้องสังเกตนะครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ นี่นะครับเล่มนี้เขารักษานะครับเช็ดถูทุกวันนะครับ เรียกว่าเขาใช้ทุกวันเลยนะครับดูนะครับ ในร่องนะครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับโอ้โหเล่มนี้สวยนะครับ สมบูรณ์นะครับนี่ สามร่องนะครับ นะครับดูในร่องนี้ก็รอย เป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับรอยเซาะรอยตอกด้วยมือนะครับ ใช้สิ่วตอกนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ การเข้าคลั่งนะครับก็แน่นเปี้ยเลยนะครับนะครับ นี่นะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ นี่ครับ สวยครับสมบูรณ์นะครับเจ้าของรักษาอย่างดีเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ดูคราบน้ำมันยังเช็ดถูยังชื้นอยู่เลยนะครับนะครับแต่ว่าเหล็กแห้งสนิทนะครับ นะครับเหล็ก มีอายุแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับ วันนี้เอามีดพกพาขนาดเล็กมาให้ชมกันนะครับ ความสวยความงามนะครับ ด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักไม้นะครับ สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับนะครับ เพื่อคลิปทั้งหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ